สวัสดีค่ะ เซลล์ก็ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Yaris Ativ Premium แล้วก็ Premium Luxury นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า Premium ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Premium Luxury นะคะ ถ้าไม่ใช่สีขาวมุกหรือสีส้มราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้ราคาจะเป็น เจ็ดแสนหกพัน บาท วันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาชมทำยังไงพรีเมียมให้ได้อัปเกรดเทียบเท่ากันกับตัว Premium Luxury ก็ทำอะไรมาบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้ดูด้านหน้าก่อนไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมหรือ Premium Luxury เนี่ย ลูกค้าได้หน้าตาสวยหรูแบบนี้มาจากโรงงานเหมือนเหมือนกันอยู่แล้วด้วยไฟหน้าที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี พร้อมด้วยกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ กระจังหน้าสีดำเงางามสวยหรูแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ล้อได้ล้อปัดเงาลาย two-tone ขอบ สิบหก จากโรงงานเหมือนกันค่ะ ที่จริงล้อนี้ก็ได้ทุกเกรดรุ่นอยู่แล้วนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกพร้อมด้วยระบบ บี เอส เอ็ม Blind Spot Monitor แจ้งเตือนมุมอับที่รถวิ่งตัดผ่านด้านข้างค่ะ คันนี้แต่งเสร็จพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ติดเป็นกันสาดแท้โตโยต้าพร้อมด้วยฟิล์มเซรามิกไฮคูล ไปดูภายในของตัว Premium Luxury กันค่ะ และเดี๋ยวลูกค้าจำภาพลักษณ์เอาไว้ดีๆนะคะว่า Premium Luxury เป็นยังไงเราจะได้ไปเทียบกันกับตัวพรีเมียมได้ ภายในของตัว Premium Luxury จะได้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะพิเศษด้วยเบาะหนัง ที่เป็นสีแดงลายข้าวหลามตัด ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนังผสมกับ พี วี ซี นะคะ ตัวนี้เป็นหนัง ตัวนี้เป็น พี วี ซี นะคะ ให้ดูดีๆ เห็นไหมคะ หนังแท้นี่ มันจะย่น มันจะเห็นรอยย่นสังเกตได้ง่ายๆ แต่ถ้าเป็น พี วี ซี เห็นไหมคะ มันจะไม่มีรอยย่น นี่คือเดิมๆที่มาจากโรงงานค่ะ คอนโซลด้านหน้าเขาจะเป็นบุนุ่มนะคะ มีที่คอนโซลกลางที่พักแขนแผงประตูนะคะ ตัวท็อปเนี่ย จะได้เป็น นี่กุญแจเป็นแบบ push start แล้วนะคะ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะคะ พร้อมด้วยไฟ ambient light ที่มาจากโรงงานเลย ไฟ ambient light ของตัว Premium Luxury จะมีทั้งหน้าคอนโซลแล้วก็ใต้คอนโซลค่ะ นะคะ แล้วก็ กล้องบันทึกเนี่ยจะได้เป็นกล้องบันทึกภาพด้านหน้า พรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury จะได้เฉพาะกล้องบันทึกภาพด้านหน้า แต่นะคะก็ติดเป็นชุดอัปเกรดกล้องบันทึกด้านหลังให้ทั้งตัว Premium Luxury แล้วก็ตัวพรีเมียมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังมีแอร์หลังเข้ามาให้เรียบร้อยนะคะ เบาะหนังก็สวยงาม พร้อมด้วยพรมไวนิลที่เป็นสีดำพร้อมด้วยปูพรมที่เป็นสีดำนะคะ พร้อมด้วยพรมไวนิลที่เป็นลายกุชชี่ค่ะ พวกนี้ลูกค้าเลือกสีได้ ทั้งสองรุ่นนี้จะได้เป็นครีบฉลามเหมือนกันทั้งคู่เลย ด้านท้ายเห็นไหมคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ sequential เหมือนกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว อาร์ ซี ที เอ ไม่ว่าจะเป็นตัว Premium Luxury หรือว่าตัว Premium นะคะ ได้ อาร์ ซี ที เอ มาเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถนะคะ เดี๋ยวดูด้านท้ายค่ะ ตัวนี้ให้ให้ลูกค้าดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็คือจะเป็นพรมของตัว Premium Luxury ที่มาจากโรงงานนะคะ ลูกค้าปูเป็นพรม หก ดี เข้ามาตัวนี้เราจะคืนลูกค้าไปนะคะ พรมไวนิลแล้วก็จะปูให้ห้องโดยสารด้านท้ายแบบนี้เลย ปูให้เต็มคันแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าเลือกลายได้เหมือนกัน เดี๋ยวดูฝั่งคนขับหน่อยนะคะ อยากให้ดูมาตรวัดค่ะ เพราะว่ามาตรวัดเนี่ย ของตัว Premium Luxury แล้วก็ตัวพรีเมียมจะเหมือนกันเลย จะเป็นแบบอ่านค่าผลด้วยหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ หน้าจอสัมผัสจะเป็นขนาด เก้า นิ้วค่ะ มีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานที่พวงมาลัยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นไวนิลสี่ชิ้น เราสามารถแกะออกทำความสะอาดได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นตัวหมุดสามารถ ถอดออกทำความสะอาดได้โดยง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านท้ายของตัวพรีเมียมค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเบาะเดิม เพราะว่าเหมือนที่ก็บอกคันนี้เราอัปเกรดเป็นตัว Premium Luxury นะคะ ฉะนั้นเราเปลี่ยนเบาะหนังให้ ตัวเดิมจะเป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็ผ้านะคะ เราคืนให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นถาดปูท้าย คันนี้ไม่ได้ปูพรม หก ดี ฉะนั้นด้านหลังก็ก็จะสั่งเป็นถาดปูท้ายเอาไว้ให้นะคะ เวลาวางของวางสัมภาระใดๆก็คือจะได้ไม่ต้องเปื้อนรถของเราค่ะ คันนี้ติดตั้งเป็นกันสาดแท้โตโยต้าฟิล์มเซรามิกไฮคูลแต่คันนี้มีติดเบ้ามือจับเคียโร่ที่เป็นแบบโครเมียม ลูกค้าเลือกได้นะคะ แต่ว่าเจ้าของรถคันนี้คือเลือกเป็นเบ้าจับที่มาจากชุดเคียโร่นะคะ ใครไม่อยากได้แบบนี้ก็มีเคปล่าหมากรุกแบบฟิล์มใสให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลย หรือจะดูคันนี้เป็นแบบอย่างก็ได้นะคะ ไปดูไฮไลท์ในรถคันนี้กันเลย นี่คือเบาะหนังที่เราอัปเกรดเป็นสีแดงนะคะ แต่เมื่อกี้ถ้าลูกค้าจำภาพลักษณ์ของตัว Premium Luxury เนี่ย บริเวณตรงนี้มันจะเป็นลายข้าวหลามตัด นึกออกไหมคะ ลูกค้าจะทำเป็นลายข้าวหลามตัดเหมือนของตัวท็อปก็ได้ แต่ว่าลูกค้าคันนี้ไม่ชอบแบบลายข้าวหลามตัดนะคะ ชอบแบบแนวเรียบหรูนะคะ ก็เลยสั่งให้ ตัดเย็บเป็นแบบเรียบนะคะ อ่ะ ให้ดูเบาะชัดๆฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง ซื้อรถกับก้อมันดียังไง เบาะที่ลูกค้าได้นะคะ ก็คัดเลือกจากโรงงานที่ มีมาตรฐานแล้วก็สามารถเชื่อถือได้เบาะหนังนี้เป็นเบาะหนังของไอโมกิที่มีการผลิตเกี่ยวกับหนังมามากกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็สารที่เขาใช้ฟอกหนังจะไม่มีอันตรายใดๆกับผู้ใช้งานนะคะ รวมถึงสเปคหนังจะมีหลายสเปคมากๆเลย จะมี พี วี ซี นะคะ พี วี ซี ก็จะมี พี วี ซี มาตรฐานหรือ พี วี ซี ที่เป็นมูก้านะคะ มูก้ามันต่างกันยังไง มูก้าเนี่ยจะเป็นสเปค พี วี ซี ที่มีความนุ่ม มีความเนียนนะคะ แล้วก็ทนต่อสภาพความร้อน แล้วก็ใช้งานได้ทนทานกว่า ฉะนั้นบริเวณคอนโซลก็ก็เลยเลือกเป็น พี วี ซี สเปคมูก้าให้ ตัวแผงประตูก็จะเป็นแบบ พี วี ซี ธรรมดานะคะ แต่ตัวเบาะก็จะเลือกเป็นสเปคโรงงาน เห็นตัวเบาะไหมคะ ตัวเบาะสเปคโรงงาน ผิวสัมผัสด้านหน้าตรงนี้ สัมผัสด้านหน้าจนถึงตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นหนังแท้ทั้งหมดเลย นี่ก็กดให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าด้านข้างจะเป็นแบบ พี วี ซี ฉะนั้นเมื่อกี้เหมือนที่ก็ให้ดูของตัว Premium Luxury นะคะ เขาจะเป็นตัวหนังแท้ผสมกับ พี วี ซี ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตัวนี้ลูกค้าได้เกรดเดียวกันเลย ก็คือจะเป็นหนังแท้แล้วก็ผสมกับ พี วี ซี เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าจะเป็นหนังแท้หมดเลยนะคะ รวมถึงนะคะ เหมือนที่ก็บอกว่านอกเหนือจากว่าเรามั่นใจได้ว่าไม่ได้ใช้สารที่ก่ออันตรายให้กับผู้ใช้แล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะ แอร์แบ็กที่มากับรถของตัว เอ ที เขาจะมี แอร์แบ็กให้ลูกค้า หก ลูกถูกไหม จะมีคู่หน้าม่านข้างแล้วก็ด้านข้างนะคะ แอร์แบ็กที่มากับ ตัวเบาะ ยังคงใช้งานได้ตามปกติ เพราะอะไร ถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนเบาะหนังที่อื่นมา อันนั้นเราไม่แน่ใจว่า แอร์แบ็กของเรายังคงทำงานได้ตามปกติไหม แต่สำหรับในส่วนของเบาะหนังไอมูกิ เขาพิถีพิถันแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้นะคะ ในการตัดเย็บเนี่ยเขาจะตัดเย็บให้ถุงลมของตัวแอร์แบ็กค่ะที่มาจากโรงงานอยู่ในตำแหน่งเดิม ฉะนั้นการ ทำเบาะหนังของไอมูกิจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้แอร์แบ็กได้ตามปกติ ผู้ขับขี่ใช้งานได้อย่างปกติเหมือนเดิมเลย ฉะนั้นอย่าลืมว่าใดๆก็ตามแต่นะคะคำนึงถึงความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ เวลาเดินทางไปที่ไหนก็ตามแต่มันก็จะได้ไม่เกิดการเสี่ยงนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ ก็ทวนให้อีกทีหนึ่ง หน้าจอสัมผัสเดี๋ยวก็กดให้ดูนะคะ ตัวนี้คือตัวรองท็อปนะคะ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วมาพร้อมด้วยมาตรวัดอ่านค่าผลที่เป็นแบบ ที เอฟ ที มาพร้อมด้วยกล้องบันทึกภาพ มาจากโรงงาน เหมือนที่บอกว่าอัปเกรดกล้องบันทึกภาพด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจเป็น push start แล้วก็มีไฟ ambient light ที่ตรงกลางคอนโซลค่ะ หน้าคอนโซลจะไม่มีไฟ ambient light แต่ว่ามีตรงกลางคอนโซลให้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกนอกเหนือจากว่าจะเหมือนกันแล้วนะคะ ตอนนี้ตัวพรีเมียมเนี่ย ภายในเอาง่ายๆเลย เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ ฉะนั้นลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้ตัวที่เป็นพรีเมียมหรืออาจจะเป็นตัว smart หรือสปอร์ตนะคะ อยากตกแต่งอัปเกรดให้เหมือนตัวท็อปก็สามารถดูคันนี้เป็นแบบอย่างได้เลยนะคะ ลูกค้าคนไหนไม่ชอบภายในเป็นเบาะแดง ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ฝากเอาไว้ย้ำเอาไว้ให้นะคะ สำหรับสเปคเบาะหนังนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากให้มั่นใจว่าจะได้สเปคตามที่ก็รีวิวไหม ได้จากโรงงานตามที่ก็รีวิวไว้ให้ไหมนะคะ ยังไงรบกวนลูกค้าติดต่อก็โดยตรงนะคะ จะได้มั่นใจได้ว่าได้สเปคแล้วก็ได้เบาะตามที่ก็รีวิว แล้วก็ก็ใส่ใจรายละเอียดทุกๆชิ้นงานให้กับลูกค้าในการติดตั้งอุปกรณ์อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นอยากได้อุปกรณ์แบบไหน อยากแต่งรถแบบไหนสามารถติดต่อก็โดยตรง แล้วก็รบกวนพยายามติดต่อโดยตรง แล้วชิ้นงานจะได้ตามที่ก็รีวิว ฝากเอาไว้อีกสองคันนะคะ แล้วก็อย่าลืมตอนนี้นะคะ ทุกๆรุ่นนะคะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งจ่าย สี่ ปี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมอุปกรณ์ที่ก็รีวิวแบบนี้ ติดต่อหาก็โดยตรงได้เลยค่ะ